ที่แห่งนี้คือที่แห่งการให้ ผู้อยากได้เข้ามาพลันก็ผันหนี เขาอยากได้จึงเผ่นต่อจระลี ไปยังที่มีแต่ได้ไม่ให้ใคร ต้องเหน็ดเหนื่อยทรมาแสนสาหัส แต่ละที่มีแต่ขัดไม่ค่อยได้ ไม่เคยให้แล้วจะรับได้อย่างไร รับกับให้อยู่ที่นี่อย่าหนีเลย รับกับให้อยู่ที่นี่อย่าหนีเลย ชมรมพลังบุญสร้างทุนทรัพย์ เป็นองค์กรเพื่อสังคม ที่นี่ไม่ใช่ธุรกิจ เราไม่มีสินค้า เราไม่มีการขาย เราไม่มีกำไรขาดทุน เราไม่มีค่าคอมมิชชั่น ที่นี่เรามีรับกับให้สองอย่างเท่านั้น ชมรมพลังบุญสร้างทุนทรัพย์ สนใจติดต่อสอบถามหนุ่มใหญ่ได้นะครับ
รับคนแก่คนเจ็บคนป่วยคนพิการโรคมะเร็งโรคร้ายแรงรับหมดอะ รับทุกสภาพร่างกายไม่ต้องตรวจสุขภาพไม่ต้องมีใบรับรองแพทย์ไม่ต้องเอาตัวตนมายืนยันอยู่ต่างจังหวัดสามารถสมัครได้ด้วยไม่ต้องเจอหน้าผู้นำก็ยังสมัครได้อีกนะคะทายาทเห็นจากโลกออนไลน์ก็สมัครได้เห็นไหมคะไม่ต้องหอบไม่ต้องเข็นรถไม่ต้องเท้าไม้มาไม่ต้องมาเจาะเลือดไม่ต้องมาตรวจสุขภาพไม่ต้องวัดหัวใจเห็นไหมคะ สามารถสมัครได้ ด้วยรหัสเอกสิทธิ์ของท่านสามารถ รับสมัครบุคคลทั่วไปได้